สวัสดีครับ พบกับผมขินร้าน discchannel นะครับผมก็วันนี้นะฮะจะมา unseal หรือว่าแกะกล่องเกมใหม่นะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนคงรอคอยเกมนี้อยู่นะครับผมก็เป็นเกมจากค่าย Capcom นะครับ สำหรับภาคนี้นะครับผมก็คือ Resident Evil นะครับ หรือ Biohazard นะฮะ ภาค 7 นะครับผมภาคนี้ก็เป็นภาคที่ 7 แล้วนะครับผมมั่นใจเลยว่าหลายๆคนนะฮะก็รอคอยที่จะเล่นเกมนี้กันอยู่พอสมควรเลยนะฮะ สำหรับภาคนี้นะครับผม ทาง Capcom นะครับผมได้ทำระบบตัวเกมนะฮะให้ใช้ Engine ตัวใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่า RE Engine นะครับ ซึ่ง ทำออกมาเพื่อให้ support รองรับของการเล่น โดยใช้PlayStation VR นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะฮะก็สามารถเล่นได้ 2 โหมดนะครับ โหมดธรรมดาสำหรับคนที่ไม่มีกล้องนะฮะหรือจะเป็นโหมดที่ใช้กับตัว VR ก็ได้ สำหรับเป็นชุดแรกนะครับผมก็จะแถม DLC มาให้นะครับผมก็จะเป็น DLC ที่มีชุดคิดนะฮะชุดปฐมพยาบาลให้นะฮะ ครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับภาคนี้นะครับถ้าเทียบกับภาคเก่าๆแล้วนะฮะ ก็จะถือว่า ไม่เหมือนกันนะฮะ สำหรับภาคเก่าๆก่อนหน้าที่จะเป็นแบบเดินลุยนะครับสาดกระสุนยิงนะฮะก็เราจะไม่ได้พบกับ ความรู้สึกอย่างนั้นอีกแล้วนะฮะ ซึ่งเราจะพบความน่ากลัวนะครับแบบสยองขวัญเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับได้มีทดลองให้เล่นกันแล้วนะครับผม สำหรับการที่ทดลองให้มีทดลองเล่นไปแล้วนะฮะก็คือได้ในเวลาส่วนหนึ่งเองนะฮะก็ใครอยาก จะมา เล่นต่อนะครับก็สามารถซื้อได้กันเลยครับเพื่อจะมา พิสูจน์กันต่อไปว่าน่าเล่นแค่ไหนสำหรับภาคนี้นะครับผมที่ผมแกะมาเนี่ยจะเป็นโซน3นะครับ cover ก็จะมีเป็น2หน้านะฮะเป็นหน้าที่เป็นภาษาไทยให้ด้วยนะครับ ครับกลับมาพร้อมกับนวัตกรรมสยองขวัญ ส่วนสำหรับภาคด้านนี้นะฮะก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษฮะ ก็มีขายแล้วนะครับผมที่ร้าน discchannel นะครับผมชั้น3 Fortune ครับวันนี้ต้องขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ